สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้จะพามาเมืองบักเขียบสุกค่ะพี่น้อง โอ้ย กำลังกินข้าวเว้นแล้ว บักเขียบคือหยังว่าติ ก็คืออ่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหนอยหน่า อันนี้มันมีต้นอยู่ในอ่าหลังบ้านเนาะยายเราเก็บมาให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย เป็นบักเขียบหนังบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะเนี่ย อันนี้คือเขาแก่เนาะตาเขาก็ตีแล้วก็ คันมันจั่งซี้ตาตีๆแบบนี้เขาเอิ้นแก่เนาะค่ะพี่น้องเราก็จะเก็บมา วางไว้จักมื้ออ่าสองสามมื้อก็ได้กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันมันแก่แรงสองมื้อก็ได้กินแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยอันนี้ก็แก่มา เดี๋ยวอันจะพามาปอกเปลือกมึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พามาปอกมึงบักเขียบหนังบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวอันจะเอาเม็ดมันไปฝังไว้หลังบ้านอยู่เนาะค่ะพี่น้องไป เดี๋ยวทำการปอกเปลือก ลองดูเมืองข้างในดูสิ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ย นี่ฮะ ปอกมึงอ่ะเอาหน่วยนี้มึงก่อนละกัน เนี่ย เป็นผลไม้ทำอ่าแบบบ่ได้สีดอิหยังเลยเนาะค่ะเนาะ ผลไม้อ่าคือแบบว่า สมัยก่อนเรากินแล้วก็เม็ดวางหว่านไว้ในซอกในสวนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ มันก็เกิดขึ้นให้เราได้กินต่อไปเนาะ อันนี้คือโชคดีคือบ่มีเพลี้ยลงเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย บางปีบักเขียบเพลี้ยก็สิลงหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็มีวิธีป้องกันด้วยกันเนาะ ฉีดอ่า อิหยังแบบนี้บ่ให้บ่มีเพลี้ยมีหยังเนาะแต่ฉีดของที่แบบว่าเป็นอ่า สารออร์แกนิกเนาะค่ะพี่น้องเมื่อบักเขียบหนังค่ะพี่น้อง เขียบหนัง เขียบหนังน่ะมันจะติดกันเป็นชิ้นๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็กินก็แซ่บนำเนี่ย เดี๋ยวอันจะปอกออกให้หมด เป็นจั่งใดสบายกันดีบ่น้ออันก็ สบายดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็กินข้าวแล้วจักหน่อยก็สิได้กินยาเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานหนักบ่ได้อะค่ะพี่น้องมันเหนื่อยเร็ว อ่ะผวนมันเราออกแห มามาเบิ่งกัน ขออนุญาตเด้อมืออันล่างอะเด้อค่ะพี่น้องเอาแหน่เบิ่งข้างในเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ย มันติดติดกันแบบนี้บักเขียบหนังเนาะ ถ้าบักเขียบธรรมดากันเฮาอ่าบีออกมันก็จะออกทีละชิ้นได้อย่างน้อยๆเนาะแบบนี้เนาะแยกๆกัน แยกเป็นอ่าเม็ดไผอ่าชิ้นไผชิ้นมันน้อยๆเขียบหนังกันเฮาสิเฮ็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยก็ได้เนาะอ่ะ แต่แซ่บค่ะเดี๋ยวลองชิมให้เบิ่ง อืม แซ่บอืม เม็ดมัน เอาไปตากแดดไว้จักมื้อสองมื้อแล้วก็ไปฝัง ไปปลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน่วยหนึ่งก็มีเม็ดหลายเลยค่ะพี่น้อง อืม รสชาติหวานค่ะแซ่บ เพราะว่าบักเขียบมันแก่เต็มที่ เขียบแก่เต็มที่ก็เลยแซ่บ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกหนอยหน่า ภาษาอีสานเขาว่าบักเขียบ บ้านอันดอกว่าแต่ทั้งภาษาอีสานทั้งอื่นเขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้กัน แต่ละจังหวัดเอิ้นบ่คือกัน หรือจะเอิ้นบักเสียบก็บ่ได้เนาะ แต่บ้านอันเอิ้นบักเขียบเด้อค่ะพี่น้อง อืม เม็ด เอาไปปลูกได้ อันก็สิวางไว้จักมื้อสองมื้อ ในฮ่มในแดดก็ได้ แล้วก็เอาไปก้นเสียมปลูก ก้นเสียมหลุมหนึ่งก็ใส่จักสองสามเม็ดก็ได้ อาจจะเกิดดีเพราะว่าบักเขียบมันแก่เต็มที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอเค วางไว้นี่ก่อน แซ่บค่ะพี่น้อง บ่มีหนอนมีหยังเลยเด้ค่ะพี่น้อง บางเทื่อบักเขียบจะมีหนอนเนาะ อืม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ คนเฒ่า คนโบราณแล้วก็สิมักกินกับข้าวเนาะ อืม นี่แหละค่ะพี่น้องก็เอิ้นบักเขียบ หรือว่าหนอยหน่า บ้านแอนเอิ้นบักเขียบ อืม ไม่แค่นี้หรอกค่ะ อืม เนื้อก็งามงาม อันก็สิขออนุญาตกินให้เบิดก่อนเด้อ พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องมากินบักเขียบนำกันค่ะแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ